ใหญ่ แล้วผู้ใหญ่ไม่คิดจะเลี้ยงสัตว์อื่นบ้างเลยไง
ทีแรกก็ว่าอยากจะเลี้ยงไก่ชน
อะไรนะ
อยากจะเลี้ยงไก่ชน
โถเอ้ยเอาอีกแล้ว จะเลี้ยงไก่ชนอีกแล้ว ก็เราอยู่นนทบุรีจะไปเลี้ยงทำไมไก่ชนทำไมไม่เลี้ยงไก่นนท์ล่ะ
ไอไก่ชนที่ว่าเนี่ยไว้ตีกันเป็นสายพันธุ์ของมัน
อ๋อไอไก่ที่เขาไว้ตีกันน่ะเหรอ
ไม่เคยได้ยินเหรอ
เขาเรียกไก่อะไร
ไอเหลืองหางขาวไอเขียวหางดาบ
เดี๋ยวไอเหลืองหางขาวเคยได้ยินไอเขียวหางดาบเนี่ยนี่มันหมานะผู้ใหญ่
อ๋อไอเขียวหางพวง
เออ
นั่น
แพงไหมแพงไหม
ตัวเป็นแสน
โอ้โหไก่ชนตัวเป็นแสนโอ้โหผู้ใหญ่เอ้ยจะไปซื้อทำไมไอ้ไก่ตัวเป็นแสนเนี่ย
ทำไม
นี่เดี๋ยวฉันพาไปซื้อ ไม่แพงด้วย
จริงป่ะ
ไก่ใช่ไหม
เออ
ไก่ชน3 กระบอก100
ไก่บ้าเลยเรียกเป็นกระบอก
เอาซื้อข้าวหลาม3 กระบอกเขาแถมไก่ตัวนึง
ที่ไหนเนี่ย
หนองมนไง
เอ้างั้นก็ไม่ใช่ไก่ชนแล้วสิ
ทำไม
กลายเป็นไก่หนองมนไปแล้ว
ตายแล้วพี่ผู้ใหญ่ พี่ผู้ใหญ่
มีอะไรแม่มึง
อุ้ยพูดแล้วขนลุกขนพอง
นี่
ตอนเนี้ยผีแม่ไม้อะมันระบาดเข้ามาในหมู่บ้านแล้วนะจ๊ะ
เฮ้ย จริงเหรอวะ
จริงจริง
ไอ้ทู่ที่เมียข้าพูดจริงเหรอ
โอ้โหเรียกเขาเสียก็เธอเปลี่ยนชื่อแล้วทุยวดี จริงๆครับผู้ใหญ่ตอนนี้เขาบอกว่าผีแม่ไม้เขามาในหมู่บ้านแล้วนะคะจริงๆนะคะ
จะไปกันใหญ่แล้ว
พี่และข่าวล่าสุดที่จะกลัวมากเลยนะ
ทำไม
เมื่อคืนนี้มันมาเลยพี่ ตายไป3 ศพ
ตาย3 ศพ
จ้า
ผู้หญิงกับผู้ชายเหรอ
หมาจ้า
เอายังจะมีเวลามาพูดเล่นอีกนะ
ที่ไม่ใช่พูดเล่นนะหมายความว่าหมาน่ะมันตาย1 ศพอีก2 ศพมาเป็นคนจ้า
เออเป็นคนไอ้ที่สองคนผัวเมียหรือเปล่า
โป๊เชเลย
ใช่แล้วผู้ใหญ่ไอ้ที่ตาย3 ศพอ่ะหมาตัวหนึ่งกับไอ้ผัวเมียคู่หนึ่งมันตายคู่กันเลย
เอาผัวเมียมันตายด้วยเรื่องอะไร
ไม่ตายได้ยังไงล่ะไอ้ผัวกับเมียน่ะมันมีอะไรกันกลางวันไงฟ้าผ่าตาย
มีอะไรกันกลางวัน
ใช่
ฟ้าผ่าตายเอายืนทำไมแม่มึงเข้าบ้านเดี๋ยวฟ้าผ่าลง
ผู้ใหญ่เนี่ยแกก็ทำเป็นเล่นไปได้นี่แล้วเรื่องผีแม่ม่านี่อาจารย์ไงดีเนี่ย
ฉันเองก็ตัดสินใจไม่ได้นะ ฉันว่าทางที่ดี ไปปรึกษาหลวงพี่จะดีกว่านะ
หลวงพี่
ไปไหม
ก็ดีนะจ๊ะพี่
ไปหาหลวงพี่ดีกว่า
ไป
จะมีทางออกทางแก้